สวัสดีค่ะ บุญนำค้าที่ดินค่ะ คลิปนี้วิดีโอเนี้ยเราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องค่านายหน้า หรือค่า commission นะคะ อยากรู้เนี่ย ว่ามันยังไง นะคะ ขอกำลังใจหน่อยค่ะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้หน่อยค่ะ นะคะ เพราะว่าคนฟังว่าค่านายหน้าอุ๊ยไม่เห็นจะมีอะไรจริงๆแล้วมันลึกซึ้งมากกว่านี้ นะคะ จากประสบการณ์เนี่ยอยากแชร์มากเลยค่านายหน้า เพราะเมื่อวันก่อนเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับค่านายหน้า นะคะ ผู้ นายหน้าเนี่ยเขาทะเลาะกันนะคะ ก็เลยอยากจะแชร์ว่า มันยังไงนะคะ ค่านายหน้าเนี่ย ถ้าผู้ขายเนี่ยขายที่ดินนายหน้าไปติดต่อขายให้เนี่ยคือเป็นอันรู้กันเลยว่าเสีย 3% นะคะ นอกจากนายหน้าจะขอ 5% หรือมากกว่านั้นหรือ เจ้าของที่อาจจะบอกว่าให้แค่ 2% อันนี้อยู่ที่การตกลง ถ้านายหน้ากลัวจะมีปัญหา ก็ทำหนังสือสัญญาในหน้าได้ นะคะ แต่ถ้าเป็นทั่วๆไปเนี่ยส่วนมากจะ 3% แต่ถ้าเป็นคอนโดมิเนียมหรือบ้านราคาแพงๆเนี่ยส่วนมากจะเกินอาจจะ 5 ถึง 10% ก็มีค่ะ นะคะ เพราะที่เขาเดินกันจังหวัดที่แบบ มีการซื้อขายกันเป็นแบบ เยอะๆเนี่ย อย่างเช่นชาวต่างชาติมาซื้อเนี่ยบางทีถึง 10% 15% ก็มี นะคะ นายหน้ามีทั้งฝ่ายนู้นฝ่ายต่างประเทศ แล้วก็คนไทย อาจจะได้ถึง 10% ก็คนละ 5% นะคะ ยิ่งค่านายหน้าแพงๆอะค่ะ เจ้าของที่ยิ่งไม่ลดราคา หรือไม่ก็บวกราคาเพิ่มไว้ นะคะ เพราะค่านายหน้านี่ร้อยละ3 บาทนี่คือล้านละ 30,000 นะคะ ถ้าร้อยละ5 บาทนี่ล้านละ 50,000 ค่ะ นะคะ ค่านายหน้าค่า commission น่ะบางทีเขาเรียกหรูๆว่า ฟรีแลนซ์ คล้ายๆกันฟรีแลนซ์กับค่านายหน้านะคะ ถ้าเกิดว่า ไม่มีหนังสือสัญญาจากเจ้าของที่ว่า จะจ่ายค่านายหน้าให้ถึงเวลาขายได้ปุ๊บ เจ้าของที่ให้แค่ 2% หรือแบบว่าขายได้2 ล้านอ้าวคุณเอาไป10,000 เดียว2 ล้านนี่ 60,000 เอาไป10,000 เดียวหรือเอาไป 5,000 ถ้านายหน้าไม่ยอมเนี่ย ฟ้องได้นะคะ ถ้าฟ้องตูมขึ้นมาเนี่ยเราจะได้ถึง 5% ค่ะกฎหมายระบุไว้อย่างนั้น จะได้ถึง 5% นะคะ เพราะฉะนั้นค่านายหน้าเนี่ยทางที่ดีเราตกลงกันก่อนที่เราจะทำงานเลย หรือเอาทรัพย์ของเขามาขายเลยว่าเขาให้กี่เปอร์เซ็นต์ นะคะเราจะได้ไม่มีปัญหากับเขาภายหลังว่า เอ๊ะปกติค่านายหน้า 3% ทำไมให้ 2% ถามเขาเลยบางทีเจ้าของทรัพย์เขาก็แจ้งค่ะว่าทรัพย์เนี้ยเขาขายถูกเขาให้เปอร์เซ็นต์เดียวหรือ 2% ส่วนค่าหักโอนเราก็ต้องคุยว่าคุณขายเนี่ยโอนพร้อมไหมคะเวลาเราไปขายให้กับลูกค้าเนี่ยเราจะได้บอกได้เลยว่าพร้อมโอนหรือโอนฟรี หรือฟรีโอน นะคะอย่างที่นายหน้าเนี่ยเขาพูดกัน นะคะ ไอ้ส่วนค่านายหน้าที่ว่าแพงๆอ่ะส่วนมากเขาจะใช้กับพวกคอนโด พวกคอนโดพวกเนี้ยเขาซื้อที่ดินราคาสูงมาก เขามาปลูกบ้านเป็นหลังไม่ได้ค่ะเขาจำเป็นที่จะปลูกลอยฟ้า นะคะ <coughs> เทคนิคทางการตลาดอ่ะเขาจะพูดถึงแง่ดีของสิ่งนั้น เขาจะไม่พูดถึงแง่ไม่ดีแง่ไม่ดีคืออะไรไม่มีที่ดินแต่แง่ที่ดีคืออะไร บรรยากาศดีอากาศบริสุทธิ์ สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันดูแล้วไฮโซ ไฮโซเท่านั้นถึงอยู่คอนโด หรูหรา ดูมีระดับเห็นไหมคะเขาเข้าใจพูดเข้าใจคิดค่ะ ค่า commission เนี่ย ส่วนมากเนี่ยเจ้าของที่เนี่ยเขาจะจ่ายให้ต่อเมื่อมีการซื้อขายแล้ว วันวางมัดจำเนี่ยถ้าวาง 10% เนี่ยเขาก็จะจ่ายแค่ 3% จากยอดเงิน 10% นั้น ที่เหลือก็จะไปรับตอนโอนตอนจ่ายเงินครบเจ้าของที่ก็ส่วนมากก็จะจ่ายอย่างนั้นแต่บางทีเนี่ยนายหน้าขอหมด ขอก่อนเพราะอาจจะวางกันถึง6 เดือนนายหน้าก็รอนานรอไม่ไหว ก็เลยขอก่อนถ้าขอก่อนอาจจะมีการลดราคานิดหน่อยนะคะอย่างเช่นสมมติว่าซื้อไป10 ล้านเนี่ยได้ถึง 300,000 แต่วางจองแค่3 ล้าน ค่า commission มานั้นได้ 90,000 แต่จริงๆค่า commission เต็มๆอ่ะ 300,000 นายหน้าจะขอก่อนเจ้าของที่อาจจะลดราคาลงอาจจะให้แค่ 200,000 ก็ได้อันนี้มันอยู่ที่การตกลง ถ้านายหน้าร้อนตังเนี่ยก็รับมาก่อน แต่ถ้าหน้าไม่ร้อนตังเขาก็คอยเขาจะได้เต็มๆถึง 300,000 แต่ว่าถ้ามีการซื้อขายกันแล้ววางกันแล้วทำสัญญากันแล้วเรียบร้อยพอตอนหลังมายกเลิกสัญญากัน นายหน้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้รับเต็มๆนะคะ 3% เต็มๆนะคะจะมาให้แค่ส่วนที่จองไม่ได้ค่ะผิด อันนี้ก็ฟ้องได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าเราทำงานสำเร็จแล้วนายหน้าทำงานสำเร็จแล้วค่ะ นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะบุญนำค้าที่ดิน นะคะ เรื่องเกี่ยวกับนายหน้าเนี่ยมันมีลึกลับซับซ้อนเยอะแยะมากมายใครซึ่งเป็นนายหน้า จะค่อยๆได้ความรู้จากประสบการณ์จริงนั้นๆว่าเคสนี้เป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างเช่นที่เงินผ่อนเนี่ยจะคิดค่านายหน้ากันยังไง ใช่ไหมคะที่เงินผ่อนเนี่ย3 ปี 5 ปี ค่านายหน้าจะคิดยังไง1 ล้านผ่อน5 ปีโอ้1 ล้านได้กำไรแค่ 30,000 เอ้ยค่าเปอร์เซ็นต์ 3% เท่ากับ 30,000 แต่จะคิดยังไงล่ะคะเขาผ่อนกัน5 ปี 10 ปีอาจจะลดเหลือ 25,000 ก็ได้ตัดไปเลยวันทำสัญญา อันนี้ก็ดิวกันเจ้าของที่เขาจะดิวกันอย่างเงี้ย เขาจะให้ค่านายหน้าไม่ครบแต่ตัดไปเลยถ้านายหน้าต้องการได้เงินเลย แต่ถ้านายหน้าไม่ต้องการได้เงินเลยก็ยื้อกันไปนั่นแหละค่ะ กี่ปีก็ยื้อกันไปเขาจ่ายมา 10,000 บาทก็มารับ 3% จาก 10,000 บาทไปทีละขั้นตอนละขั้นตอน นะคะค่านายหน้าเนี่ย ส่วนมากเจ้าของที่อ่ะ ถ้าขอกัน5 เดือน 6 เดือน 3 เดือนเนี่ย เขาจะจ่าย 3% จากยอดเงินที่วางส่วนที่เหลือจะจ่ายวันที่โอน เขาเรียกสำเร็จแล้วนะคะ คอนโดมิเนียมเนี่ยค่านายหน้า 10% ส่วนมาก เขาขอกันตั้ง 10% ถ้าคอนโดมิเนียมอันไหน ที่ขายยากๆเนี่ยหรือราคาสูงๆราคาแพงๆอย่างเช่นคอนโดมิเนียมหรูๆชายหาดทะเล ชายแม่น้ำอะไรอย่างเงี้ยในกรุงเทพอะไรเงี้ยค่านายหน้าจะสูงเพราะว่าเขาบวกกำไรไว้เยอะ นะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะบุญนำค้าที่ดินค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำต่อเลยค่ะเกี่ยวกับเรื่อง อะไรเนี่ย ติดตามนะคะ ติดตามนะคะสำคัญไม่พอกับค่านายหน้าเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะบุญนำค้าที่ดินค่ะสวัสดีค่ะโอ้ขอโทษค่ะต้องขอโทษ FC นะคะที่โทรมาวันที่2วันที่3ไม่ได้คุยด้วยเพราะยุ่งมาก ถ้าดูคลิปนี้แล้วโทรมาได้เลยค่ะช่วงนี้มีเวลาคุยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ